สวัสดีครับเพื่อนร่วมเดินทางทุกท่าน คุณเคยสังเกตไหมครับว่าในยุคสมัยนี้เราถูกสอนให้เชื่อว่า การมีตัวตนคือการต้องป่าวประกาศทุกอย่างให้โลกรู้ เราโพสต์สิ่งที่เรากิน เราแชร์ที่ที่เราไป และเราระบายความรู้สึกทุกอย่างให้คนรอบข้างฟัง ด้วยความหวังลึกๆว่า ความเข้าอกเข้าใจจะช่วยเยียวยาเราได้ แต่คุณเคยไหมครับที่พูดบางเรื่องออกไปแล้ว กลับรู้สึกว่างโหวงในใจ หรือแย่ไปกว่านั้น เรื่องที่เราไว้ใจเล่าให้คนใกล้ชิดฟัง กลับกลายเป็นมีดที่หวนกลับมาแทงเราในวันที่เราไม่ทันตั้งตัว ความจริงที่น่าเจ็บปวดอย่างหนึ่งของมนุษย์คือ ไม่ใช่ทุกคนที่ยินดีกับการเติบโตของคุณ และไม่ใช่ทุกคนที่แบกรับความเปราะบางของคุณได้โดยไม่ตัดสิน การเก็บงำบางเรื่องไว้ไม่ใช่การโกหกปิดบัง และไม่ใช่ความไม่จริงใจ แต่มันคือการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ sacred space ภายในจิตใจ เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่มีแค่คุณกับจิตวิญญาณของคุณเท่านั้นที่รู้ เพราะพลังงานบางอย่างจะทรงพลังที่สุดก็ต่อเมื่อมันอยู่ในความเงียบ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาสำรวจ สิบห้า กุญแจสำคัญ ที่เราควรเก็บใส่ลิ้นชัก ล็อกกุญแจ และโยนลูกกุญแจทิ้งไปในมหาสมุทรเพื่อปกป้องความสุขและความสงบของคุณเอง เรามาเริ่มที่กุญแจดอกแรกกันครับ ข้อที่ หนึ่ง เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณ เรามักเข้าใจผิดว่าการประกาศเป้าหมายให้โลกรู้จะเป็นการกดดันให้เราทำให้สำเร็จ แต่ในทางจิตวิทยาแล้วเมื่อคุณเล่าความฝันอันยิ่งใหญ่ให้คนอื่นฟัง สมองของคุณจะหลั่งสารความสุขออกมาเสมือนว่าคุณทำมันสำเร็จไปแล้วทำให้แรงขับเคลื่อนจริง ๆ ลดน้อยลง นอกจากนี้พลังงานลบหรือคำวิจารณ์จากคนใกล้ตัวที่อาจจะหวังดีแต่ประสงค์ร้าย อาจกลายเป็นยาพิษที่ฆ่าความฝันนั้นตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ลองจินตนาการถึงเมล็ดพันธุ์ไม้หายากนะครับ เวลาที่คุณปลูกเมล็ดพันธุ์ที่มีค่า คุณต้องฝังมันลงในดินที่มืดมิด กลบดินให้แน่น และรดน้ำเงียบๆ ถ้าวันหนึ่งคุณนึกอยากอวดเพื่อนว่าต้นไม้ของคุณรากยาวแค่ไหน แล้วคุณขุดมันขึ้นมาโชว์ให้เพื่อนดู ต้นไม้นั้นจะรอดไหมครับ แน่นอนว่ามันจะตาย เพราะรากของมันยังไม่แข็งแรงพอที่จะเจอกับแสงแดดและลมแรง ความฝันของคุณก็เช่นกัน มันต้องการความมืดของความเงียบ เพื่อบ่มเพาะรากแก้วให้หยั่งลึกลงไปในจิตใจ จนกว่ามันจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง วันนั้นแหละครับ ต่อให้พายุพัดมาหรือใครจะวิจารณ์อย่างไร ต้นไม้แห่งความสำเร็จของคุณก็จะไม่สั่นคลอน วิธีแก้ไขหรือปรับมุมมอง ลองฝึกที่จะทำมากกว่าพูดดูครับ เก็บความทะเยอทะยานนั้นไว้เป็นเชื้อเพลิงส่วนตัว ตื่นขึ้นมาทำมันเงียบๆในทุกวัน ให้ผลลัพธ์เป็นสิ่งที่ส่งเสียงดังแทนปากของคุณ จำไว้นะครับ สิงโตเวลาล่าเหยื่อ มันไม่ได้คำรามบอกใคร แต่มันย่องเข้าไปเงียบๆ และกระโจนเข้าหาเป้าหมายอย่างแม่นยำ ข้อที่ สอง ความดีและการกุศลที่คุณทำ ประเด็นหลัก การทำดีคือสิ่งที่ประเสริฐครับ แต่การป่าวประกาศความดีที่ทำมักจะลดทอนคุณค่าของมันลงทันที ในทางจิตวิทยาเมื่อเราทำดีแล้วรีบเล่าให้คนอื่นฟังเพื่อหวังคำชม สมองของเราจะเสพติดการยอมรับมากกว่าความสุขจากการให้จริง ๆ และที่น่ากลัวกว่านั้น หากวันไหนคุณทำดีแล้วไม่มีใครเห็น ไม่มีใครกดไลค์ คุณจะเริ่มสงสัยในคุณค่าของการกระทำนั้น ทั้งที่ความจริงแล้ว ความดีก็คือความดี ไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่ก็ตาม ผมอยากให้คุณมองการทำความดีเหมือนกับน้ำตาลทรายที่ละลายอยู่ในถ้วยกาแฟครับ เมื่อคุณใส่น้ำตาลลงไปแล้วคนให้ละลาย คุณจะมองไม่เห็นเม็ดน้ำตาลอีกต่อไป ใช่ไหมครับ แต่ทุกคนที่ได้ชิมกาแฟถ้วยนั้นจะรับรู้ได้ทันทีถึงความหวานที่ซ่อนอยู่ การทำความดีที่แท้จริงควรเป็นแบบนั้นครับ คือการละลายตัวตนของคุณลงไปในการกระทำให้ผลลัพธ์มันหอมหวาน ให้คนรอบข้างมีความสุข โดยที่ไม่ต้องเห็นเม็ดน้ำตาลลอยฟูฟ่องขึ้นมาอวดว่า ฉันอยู่นี่นะ ฉันเป็นคนทำให้นะ เพราะถ้าน้ำตาลยังลอยเป็นเม็ดๆอยู่ แปลว่ามันยังไม่ละลาย และกาแฟถ้วยนั้นก็ยังไม่กลมกล่อมจริงไหมครับ วิธีแก้ไขและปรับมุมมอง ลองฝึกเป็นผู้ปิดทองหลังพระดูบ้างครับ เหมือนคำสอนไทยโบราณที่ยังคงทันสมัยเสมอ เมื่อคุณบริจาคเงินช่วยเหลือใครหรือทำสิ่งดีๆ ให้เก็บความรู้สึกอิ่มเอิบนั้นไว้คนเดียว สูดหายใจลึกๆ และบอกตัวเองว่า ฉันทำเพราะฉันอยากให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น ไม่ใช่เพื่อให้โลกมารักฉัน ความภูมิใจเงียบๆนี้แหละครับ ที่จะหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของคุณให้สูงส่งและเบาสบายอย่างแท้จริง ข้อที่ สาม รายได้และสถานะทางการเงินที่แท้จริง ประเด็นหลัก เรื่องเงินทองไม่เข้าใครออกใครครับ และมันเป็นดาบสองคมที่คมกริบที่สุด เมื่อคุณเปิดเผยตัวเลขในบัญชีหรือรายได้ให้คนอื่นรู้ ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไปทันที หากคุณมีมาก คนอาจจะเปลี่ยนจากเพื่อนมาเป็นผู้ขอ หรือเกิดความอิจฉาริษยาโดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่หากคุณมีน้อยหรือกำลังลำบาก สายตาที่มองมาอาจเปลี่ยนเป็นความสมเพชหรือการดูถูก ธรรมชาติของมนุษย์มักจะตัดสินคุณค่าของคนจากมูลค่าของเงินโดยอัตโนมัติ การเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับคือการปกป้องมิตรภาพให้บริสุทธิ์ที่สุด โดยไม่มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเจือปนครับ ผมอยากให้คุณเปรียบเงินทองของคุณเหมือนกับถังเก็บน้ำใต้ดินของบ้านครับ ถังน้ำนี้มีหน้าที่สำคัญคือหล่อเลี้ยงชีวิตคนในบ้าน ให้เรามีน้ำใช้ ยามหน้าแล้งก็ไม่อดตาย แต่ธรรมชาติของถังเก็บน้ำที่ดีคือต้องฝังอยู่ใต้ดินครับ ไม่ใช่ตั้งตระหง่านอยู่หน้าบ้านให้ใครเดินผ่านไปผ่านมาแล้วชะโงกดู ถ้าคนเห็นว่าถังน้ำคุณใหญ่ มีน้ำเต็มเปี่ยม เขาอาจจะถือถังของเขามาตักตวงจากคุณจนคุณแห้งเหือด หรือถ้าเขาเห็นว่าถังน้ำคุณรั่ว มีน้ำก้นถัง เขาอาจจะมองว่าบ้านนี้ไม่มั่นคง และไม่อยากคบหาสมาคมด้วย ดังนั้นปล่อยให้มันทำงานของมันอยู่เงียบๆใต้ดินเถอะครับ ให้ความอุดมสมบูรณ์มันแสดงออกมาผ่านคุณภาพชีวิตที่ดีของครอบครัวคุณ โดยไม่ต้องป่าวประกาศบอกใครว่าถังน้ำคุณลึกกี่เมตร วิธีแก้ไขและปรับมุมมอง เมื่อมีใครถามเรื่องเงินเดือนหรือรายได้ให้ฝึกตอบแบบกลางๆ และถ่อมตัวเสมอครับ เช่น ก็พออยู่ได้ครับไม่ได้มากมายอะไร หรือก็ต้องบริหารจัดการอยู่เหมือนกันครับ จำไว้นะครับ ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือความมั่งคั่งที่สงบเงียบ คนที่รวยจริงมักทำตัวธรรมดา ส่วนคนที่พยายามอวด มักคือคนที่ข้างในกลวงโบ รักษาความลับทางการเงินไว้ แล้วคุณจะรักษาความจริงใจของคนรอบข้างไว้ได้ครับ ข้อที่ สี่ ความขัดแย้งและความลับภายในครอบครัว ประเด็นหลัก คุณผู้ฟังครับ ลิ้นกับฟันกระทบกันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคู่ หรือพ่อแม่ลูกที่ไม่เข้าใจกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติ แต่ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่คนส่วนมากทำคือการนำเรื่องทะเลาะกันในบ้าน ไปเล่าให้คนนอกบ้านฟัง ไม่ว่าจะเพื่อระบายอารมณ์หรือหาพวกพ้อง โปรดจำไว้เสมอครับว่า คุณอาจจะให้อภัยคู่ของคุณได้ในวันพรุ่งนี้ แต่คนนอกที่คุณเล่าให้ฟัง เขาจะไม่ให้อภัยด้วย เพื่อนของคุณหรือญาติของคุณจะจดจำภาพคู่รักของคุณในแง่ร้ายตลอดไป แม้ว่าคุณสองคนจะกลับมาดีกันแล้วก็ตาม ผมอยากเปรียบความขัดแย้งในครอบครัวเหมือนกับการเขียนข้อความลงบนผืนทรายครับ เวลาที่เราโกรธหรือทะเลาะกัน อารมณ์มันพุ่งพล่านรุนแรง แต่มันก็เหมือนคลื่นลมครับ เดี๋ยวพอคลื่นลูกใหม่มา ความรักความเข้าใจ ข้อความแย่ๆบนทรายเหล่านั้นก็จะถูกน้ำทะเลซัดลบเลือนหายไปได้เอง แต่การที่คุณเอาเรื่องในบ้านไปเล่าให้คนอื่นฟัง มันคือการที่คุณหยิบสิ่วกับค้อน แล้วไปสลักข้อความความเกลียดชังนั้นลงบนแผ่นหินกลางหมู่บ้าน ต่อให้คุณกับแฟนดีกันแล้ว น้ำทะเลแห่งความรักกลับคืนมาแล้ว แต่ข้อความบนแผ่นหินนั้นมันไม่หายไปครับ คนอื่นที่เดินผ่านไปผ่านมาก็จะยังเห็น ยังจำ และคอยตอกย้ำคุณอยู่เสมอว่า คนนี้เคยทำไม่ดีกับเธอนะ จนสุดท้ายแผ่นหินนั่นแหละครับ ที่จะกลับมาทำลายความสัมพันธ์ของคุณในระยะยาว วิธีแก้ไขและปรับมุมมอง ยึดถือคติโบราณที่ว่า ไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า ให้มั่นครับ เมื่อมีปัญหาให้ปิดประตูบ้าน แล้วเคลียร์กันให้จบภายในกำแพงสี่ด้านนั้น ถ้าอัดอั้นจนทนไม่ไหวจริง ๆ ให้เลือกเล่าให้ผู้เชี่ยวชาญฟัง เช่น จิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาการปรึกษา เพราะเขาจะรับฟังอย่างเป็นกลางและเก็บความลับ ไม่ใช่เล่าให้เพื่อนสนิทหรือญาติพี่น้องฟัง เพราะพวกเขารักคุณมากเกินไป จนขาดความเป็นกลางครับ เรามาเดินทางต่อกันที่ข้อที่ ห้า ครับ ข้อนี้เป็นสิ่งที่หลายคนมักเผลอทำบ่อยที่สุด โดยเฉพาะเวลาที่ได้นั่งจับเข่าคุยกับเพื่อนสนิท แต่มันกลับเป็นสิ่งที่บั่นทอนเสน่ห์และพลังชีวิตของเรามากที่สุดครับ ข้อที่ ห้า ความขุ่นเคืองและความแค้นในอดีต ประเด็นหลัก คนเราทุกคนล้วนเคยถูกทำร้ายความรู้สึก เคยถูกโกง หรือเคยถูกหักหลังมาทั้งนั้นครับ แต่การที่คุณคอยขุดคุ้ยเรื่องราวความเจ็บปวดในอดีตมาเล่าซ้ำๆให้คนใกล้ตัวฟัง ไม่ต่างอะไรกับการฉายหนังเรื่องเดิมที่ตอนจบคุณก็เจ็บปวดเหมือนเดิม ในทางจิตวิทยาการเล่าเรื่องแย่ๆซ้ำๆคือการตอกย้ำให้สมองจดจำความเจ็บปวดนั้นแม่นยำขึ้น แทนที่จะลืม และสำหรับคนฟัง แรกๆเขาอาจจะเห็นใจคุณครับ แต่หากคุณเล่าเรื่องความแค้นเมื่อ ห้า ปีที่แล้วไม่จบสิ้น เขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณเป็นคนยึดติด และพลังงานลบจากตัวคุณจะผลักไสให้เขาไม่อยากเข้าใกล้ ผมอยากให้คุณจินตนาการว่าความแค้นในอดีตเหมือนกับถุงขยะเปียกที่คุณถือติดมือไว้ตลอดเวลา เวลาคุณเจอเพื่อนสนิทคุณก็รีบเปิดปากถุงขยะใบนี้ แล้วยื่นให้เพื่อนดูพร้อมกับบอกว่า ดูสิ เมื่อปีที่แล้วคนนั้นทิ้งขยะใส่ฉัน มันเหม็นเน่าขนาดไหน เธอช่วยดมหน่อยสิว่ามันเหม็นจริงไหม เพื่อนของคุณด้วยความรักก็อาจจะจำใจดมและพยักหน้าเห็นใจ แต่ลึกๆแล้วเขาเหม็นครับ และเขาก็สงสัยว่าทำไมคุณถึงไม่ทิ้งถุงขยะใบนี้ไปสักที ทำไมถึงเลือกที่จะแบกของเน่าเสียไว้กับตัว จนกลิ่นมันติดตัวคุณไปหมด คนที่น่าคบหาคือคนที่มีกลิ่นหอมของความสบายใจ ไม่ใช่กลิ่นเหม็นไหม้ของความแค้นครับ วิธีแก้ไขและปรับมุมมอง อนุญาตให้เรื่องในอดีตตายไปพร้อมกับอดีตเถอะครับ การให้อภัยไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่คนอื่นทำกับคุณนั้นไม่ผิด แต่คือการที่คุณตัดสินใจว่า ฉันรักตัวเองมากพอที่จะไม่แบกยาพิษนี้ไว้อีกต่อไป เมื่ออยู่กับเพื่อนให้คุยเรื่องปัจจุบันที่สวยงาม หรืออนาคตที่น่าตื่นเต้น แทนที่จะเสียเวลาอันมีค่าไปกับการนินทาคนที่ไม่อยู่ในชีวิตคุณแล้ว ข้อที่ หก ปรัชญาและความเชื่อส่วนบุคคล ประเด็นหลัก เมื่อเราเติบโตขึ้นผ่านโลกมามากขึ้น เรามักจะค้นพบความจริงบางอย่างที่ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดทางศาสนา การเมือง หรือไลฟ์สไตล์ เช่น การทานมังสวิรัติหรือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ แต่กับดักคือ เรามักปรารถนาดีอยากให้คนอื่นเห็นเหมือนกับที่เราเห็น เราจึงพยายามยัดเยียดความคิดเหล่านั้นให้เขา โดยลืมไปว่ายาที่รักษาเราได้อาจจะเป็นยาพิษสำหรับคนอื่น การเที่ยวสั่งสอนคนอื่นว่าควรใช้ชีวิตอย่างไร นอกจากจะทำให้คนรอบข้างอึดอัดแล้ว มันยังสะท้อนว่าเรายังมีอัตตา ที่คิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นอยู่ครับ ผมอยากให้คุณมองปรัชญาหรือความเชื่อของคุณเป็นเหมือนแว่นสายตาครับ แว่นคู่นี้ตัดมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ค่าสายตาของคุณ องศาเอียงของคุณ เมื่อคุณสวมมัน โลกของคุณจึงชัดเจนและสวยงาม แต่ถ้าคุณพยายามถอดแว่นของคุณไปยัดเยียดใส่หน้าเพื่อน แล้วบอกว่าใส่สิ ใส่แล้วโลกจะชัดขึ้นนะ ฉันใส่แล้วดีมากเลย เพื่อนคนนั้นจะรู้สึกอย่างไรครับ เขาจะเวียนหัว เขาจะมองเห็นภาพเบลอ และเขาจะปวดตา เพราะค่าสายตาของชีวิตแต่ละคนไม่เท่ากันครับ สิ่งที่ทำให้คุณตาสว่างอาจทำให้คนอื่นตาบอดได้ วิธีแก้ไขและปรับมุมมอง เปลี่ยนจากการเทศนาเป็นการทำให้ดูครับ ไม่ต้องป่าวประกาศว่าแว่นของคุณดีแค่ไหน แต่จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สงบ และเปี่ยมด้วยเมตตาผ่านแว่นคู่นั้น เมื่อคนรอบข้างเห็นว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เห็นความสุขที่ฉายออกมาจากแววตาของคุณ เดี๋ยวเขาจะเดินมาถามคุณเองครับว่า คุณไปตัดแว่นที่ไหนมา ถึงตอนนั้นค่อยเล่าให้เขาฟังก็ยังไม่สายครับ ข้อที่ เจ็ด จุดอ่อนและความกลัวที่ลึกที่สุดของคุณ ประเด็นหลัก มนุษย์เราทุกคนมีความกลัว มีจุดเปราะบาง และมีเรื่องที่ไม่ถนัด มันคือความเป็นมนุษย์ครับ แต่การเที่ยวไปบอกใครต่อใครว่า ฉันกลัวสิ่งนี้ที่สุด หรือนี่คือจุดตายของฉัน คือความประมาทอย่างยิ่ง เราไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่ความจริงคือโลกใบนี้มีการแข่งขัน และไม่ใช่ทุกคนจะเป็นมิตรแท้ การที่คุณเปิดเผยจุดอ่อนให้คนอื่นรู้ เท่ากับคุณกำลังมอบคู่มือการทำลายตัวคุณเองให้เขาไปฟรีๆ วันดีคืนดี หากผลประโยชน์ขัดกัน เขาอาจจะใช้ข้อมูลนี้เล่นงานคุณในจุดที่คุณเจ็บปวดที่สุด โดยที่คุณไม่ทันระวังตัว ลองจินตนาการว่าตัวคุณคือนักรบที่สวมชุดเกราะเหล็กกล้าที่ดูแข็งแกร่ง แต่มีอยู่จุดหนึ่งตรงหัวไหล่ที่เกราะมันบาง หรือมีรอยร้าวอยู่ ถ้าคุณเดินไปบอกศัตรู หรือแม้แต่คนรู้จักทั่วไปว่า เฮ้ย อย่าแทงตรงหัวไหล่นะ ตรงนั้นเกราะฉันบางมาก แทงทีเดียวฉันตายเลย คุณคิดว่าเวลาเขาจะโจมตีคุณ เขาจะเล็งไปที่ไหนครับ แน่นอน เขาจะเล็งมาที่หัวไหล่ของคุณเป็นที่แรก การบอกจุดอ่อนก็เหมือนการเอาปากกาสีแดงไปวงกลมไว้บนจุดตายของตัวเอง แล้วเดินโชว์ให้คนทั้งโลกเห็น มันไม่ได้ทำให้คนสงสารคุณเสมอไป แต่มันทำให้คุณตกเป็นเป้าได้ง่ายขึ้นครับ วิธีแก้ไขและปรับมุมมอง เก็บความกลัวไว้เป็นการบ้านที่ต้องจัดการกับตัวเองครับ รู้ว่าตัวเองกลัวอะไร แล้วค่อยๆ หาทางเอาชนะมันเงียบๆ หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง สร้างภาพลักษณ์ภายนอกที่มั่นคง สงบนิ่ง ให้คนคาดเดาไม่ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำลายคุณได้ การทำตัวเป็นปริศนาบ้างในบางครั้ง คือเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุดครับ
เราเดินทางมาเกินครึ่งทางแล้วครับ ข้อนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวคนวัยเรามากที่สุด เพราะเมื่ออายุมากขึ้น เรามักจะหันมาใส่ใจสุขภาพและระเบียบวินัยมากขึ้น แต่ต้องระวังไม่ให้มันกลายเป็นสิ่งที่สร้างความรำคาญใจให้คนอื่นครับ ข้อที่ แปด รายละเอียดการดูแลตัวเองและวินัยที่เคร่งครัด ประเด็นหลักเป็นเรื่องดีครับที่คุณตื่นตีสี่มาวิ่งทุกวัน คุณทำ ไอ เอฟ หรือคุณทานคลีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วินัยเหล่านี้ดีต่อตัวคุณแน่นอน แต่เชื่อไหมครับว่า คนรอบข้างเขาไม่ได้อยากฟังรายละเอียดความลำบากหรือความเคร่งครัดเหล่านี้ทุกครั้งที่เจอกัน การพร่ำบอกคนอื่นว่า ฉันไม่กินแป้งเลยนะ หรือฉันต้องนอนสามทุ่มเป๊ะ บ่อยเกินไป มันจะสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมาครับ คนฟังจะรู้สึกเหมือนถูกตัดสินทางอ้อมว่าเขาไม่มีวินัยหรือใช้ชีวิตแย่กว่าคุณ จนสุดท้ายเขาจะไม่อยากชวนคุณไปไหน เพราะกลัวทำผิดกฎของคุณ หรือกลัวโดนคุณเทศนาเรื่องสุขภาพ ผมอยากให้คุณมองวินัยของคุณเป็นเหมือนนั่งร้านก่อสร้างครับ เวลาเราจะสร้างตึกที่สวยงาม เราจำเป็นต้องมีนั่งร้านเหล็กละเกะละกะ เพื่อปีนป่ายขึ้นไปฉาบปูนทาสี แต่เมื่อตึกเสร็จสมบูรณ์แล้ว เราต้องรื้อนั่งร้านออกเพื่อให้คนชื่นชมความสวยงามของตึกใช่ไหมครับ ไม่มีสถาปนิกคนไหนเชิญคนมาดูนั่งร้าน แล้วบอกว่า ดูสิ เหล็กเส้นนี้แข็งแรงมากนะ ฉันปีนขึ้นไปยากมากเลย เขาเชิญคนมาดูตึกที่เสร็จแล้วต่างหาก วินัยการกินการนอนของคุณคือนั่งร้านครับ มันมีไว้เพื่อสร้างตัวคุณที่สุขภาพดีและดูดี สิ่งที่คุณควรโชว์คือตัวคุณที่สดใส แข็งแรง และมีความสุข ไม่ใช่โชว์ความลำบากในการกินคลีนให้คนอื่นดูตลอดเวลา วิธีแก้ไขและปรับมุมมอง เก็บความเคร่งครัดไว้เป็นเบื้องหลังครับ เมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นให้ทำตัวให้ยืดหยุ่นสบายๆ เพื่อรักษาบรรยากาศให้ผิวพรรณที่สดใส รูปร่างที่สมส่วน และพลังงานที่ล้นเหลือของคุณ เป็นตัวเล่าเรื่องแทนคำพูด เมื่อมีคนทักว่าทำไมช่วงนี้ดูดีจัง ตอนนั้นแหละครับ ค่อยแย้มสูตรลับให้เขาฟังเล็กน้อย แค่นั้นก็พอแล้วครับ
ข้อที่ เก้า ความลับของผู้อื่นที่เขาฝากไว้ในมือคุณ ประเด็นหลัก การที่มีใครสักคนเดินมาบอกคุณว่า เรื่องนี้ฉันเล่าให้เธอฟังคนเดียวนะ หรืออย่าบอกใครนะ นั่นคือเขากำลังมอบของมีค่าที่สุดให้คุณ นั่นคือความไว้วางใจครับ แต่คนจำนวนมากมักพลาดตรงนี้ พอวงสนทนาเริ่มออกรส หรืออยากจะแสดงภูมิว่าฉันรู้วงในนะ ก็เผลอคายความลับของเพื่อนคนหนึ่งไปเล่าให้อีกคนฟัง โปรดจำไว้เลยครับว่า วินาทีที่คุณขายความลับของคนอื่น เพื่อแลกกับความสนุกชั่วครู่ในวงสนทนา คุณได้สูญเสียเครดิตของตัวเองไปตลอดกาล เพราะคนฟังเขาไม่ได้คิดว่าคุณเก่ง แต่เขาจะคิดในใจทันทีว่า ขนาดเรื่องของคนนั้นเธอยังเอามาเผา แล้วเรื่องของฉันที่เคยเล่าให้เธอฟังจะเหลือหรอ ผมอยากให้คุณเปรียบตัวเองเป็นเหมือนตู้นิรภัยชั้นเยี่ยมครับ ตู้นิรภัยที่มีค่าไม่ใช่ตู้ที่สวยงาม แต่คือตู้ที่เปิดไม่ออกถ้าไม่มีรหัสผ่านที่ถูกต้อง เพื่อนของคุณนำทองคำความลับมาฝากไว้ในตู้ของคุณ เพราะเขาเชื่อว่ามันจะปลอดภัย แต่ถ้าวันดีคืนดีตู้นิรภัยใบนี้กลับเปิดอาซาเททองออกมาโชว์คนเดินผ่านไปผ่านมา เพื่ออวดว่าข้างในมีทองเยอะแค่ไหน ต่อไปจะมีใครกล้าเอาของมีค่ามาฝากอีกไหมครับ ตู้เซฟที่เก็บความลับไม่อยู่ก็มีค่าเท่ากับเศษเหล็กครับ ไม่มีใครต้องการใช้งานอีกต่อไป วิธีแก้ไขและปรับมุมมอง ฝึกเป็นทางตันของข่าวลือและความลับครับ ให้ทุกเรื่องราวที่มาถึงหูคุณจบลงที่ตัวคุณ ไม่ส่งต่อ ไม่ขยายความ ทำตัวให้เพื่อนอุ่นใจว่า เมื่อเรื่องถึงหูคุณแล้ว มันจะปลอดภัยเหมือนถูกโยนลงไปในมหาสมุทรที่ลึกที่สุด การเป็นคนปากหนักในเรื่องความลับผู้อื่น จะทำให้คุณกลายเป็นที่พึ่งทางใจที่ทรงพลังที่สุด และคนจะเกรงใจคุณโดยอัตโนมัติครับ
ข้อที่ สิบ รายละเอียดลึกซึ้งของความรักครั้งเก่า ประเด็นหลัก ในข้อที่ ห้า เราพูดถึงความแค้นไปแล้ว แต่ข้อนี้คือความทรงจำและรายละเอียดครับ ไม่ว่าความรักครั้งเก่าจะจบลงดีหรือร้าย การนำรายละเอียดลึกซึ้ง เช่น นิสัยส่วนตัว เรื่องบนเตียง หรือความประทับใจเก่าๆ มาเล่าให้คนปัจจุบันฟัง ไม่ว่าจะเป็นแฟนใหม่หรือเพื่อนสนิท เป็นสิ่งที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์ใดๆเลยครับสำหรับคนรักปัจจุบันการได้ยินเรื่องเหล่านี้สร้างตัวเปรียบเทียบที่มองไม่เห็นทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังแข่งขันกับผีในอดีต ส่วนสำหรับคนอื่น การเล่าเรื่องแฟนเก่าสะท้อนว่าใจของคุณยังไม่ move on และยังติดอยู่ในกรงขังของอดีตครับ
ผมอยากให้คุณเปรียบความรักครั้งเก่าเหมือนกับรองเท้าคู่โปรดที่คุณใส่จนพังไปแล้วครับ รองเท้าคู่นั้นอาจจะเคยสวย เคยใส่สบาย และพาคุณเดินไปในที่ที่งดงามมากมาย แต่วันนี้มันพังแล้วครับ และคุณก็ได้สวมรองเท้าคู่ใหม่ คนรักปัจจุบันหรือชีวิตปัจจุบันอยู่ที่เท้าแล้ว คุณจะมัวแต่นั่งบรรยายสรรพคุณของรองเท้าคู่เก่า ให้รองเท้าคู่ใหม่ฟังทำไมครับ คู่เก่านิ่มกว่านี้นะ คู่เก่าทรงสวยกว่านี้นะ ยิ่งพูดรองเท้าคู่ใหม่ก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ และคุณเองก็จะเดินไปข้างหน้าอย่างไม่มีความสุข เพราะมัวแต่เหลียวหลังมองสิ่งที่ทิ้งไปแล้ว วิธีแก้ไขและปรับมุมมอง ให้เกียรติอดีตด้วยการเงียบครับ เก็บความทรงจำดีๆ ไว้ในลิ้นชักลึกสุดของหัวใจ ไม่ต้องหยิบออกมาปัดฝุ่นโชว์ใคร และให้เกียรติปัจจุบันด้วยการโฟกัสที่คนที่อยู่ตรงหน้าคุณตอนนี้ เพราะเขาคือคนที่จะเดินเคียงข้างคุณในอนาคต ไม่ใช่อดีตที่ผ่านไปแล้ว ข้อที่ สิบเอ็ด ความรู้เท่าทันคนและการแกล้งโง่ ประเด็นหลัก เมื่อเราผ่านโลกมามาก เจอคนมาร้อยพ่อพันแม่ สัญชาตญาณของเราจะคมกริบครับ เราจะเริ่มมองออกว่าใครจริงใจ ใครใส่หน้ากาก หรือใครกำลังโกหก แต่ข้อผิดพลาดที่หลายคนทำคือ เมื่อรู้ทันปุ๊บ ก็รีบพูดโพลงออกไปทันทีว่า ฉันรู้นะว่าเธอโกหก หรือพยายามฉีกหน้ากากเขาเพื่อความสะใจ การทำแบบนั้นเท่ากับคุณกำลังประกาศสงครามครับ คุณกำลังต้อนสุนัขให้จนตรอก ซึ่งมันจะหันมากัดคุณ ความลับที่คุณต้องเก็บไว้ให้มิดชิดที่สุดคือ ความจริงที่ว่าคุณรู้ทันพวกเขา อย่าให้เขารู้ตัวว่าคุณมองเกมออก เพราะตราบใดที่เขาคิดว่าคุณไม่รู้ เขาจะยังประมาท และเผยธาตุแท้ออกมาให้คุณเห็นเรื่อยๆ การเปรียบเปย ผมอยากให้คุณเปรียบสถานการณ์นี้เหมือนคุณกำลังนั่งดูละครเวทีอยู่ในที่นั่ง วี ไอ พี ครับ คนที่กำลังโกหกหรือใส่หน้ากากเข้าหาคุณ เขาคือนักแสดงบนเวทีที่กำลังเล่นบทบาทสมมุติ คุณในฐานะคนดูที่ฉลาด คุณรู้อยู่เต็มอกว่านี่คือการแสดง คุณเห็นสลิง คุณเห็นเทคนิคหลังฉากหมดแล้ว แต่คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งขึ้นไปบนเวทีแล้วตะโกนว่านี่มันของปลอม เพื่อทำลายการแสดงหรอกครับ มันเหนื่อย และเสี่ยงที่จะเจ็บตัวเปล่าๆ หน้าที่ของคุณคือนั่งจิบชาดูเงียบๆ ยิ้มมุมปากเล็กน้อย แล้วดูซิว่าเขาจะเล่นละครบทนี้ไปได้ไกลแค่ไหน ตอนจบของเรื่องจะเป็นอย่างไร การแกล้งโง่คือความฉลาดชั้นสูงครับ เพราะมันทำให้คุณเป็นผู้ควบคุมเกมโดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัว วิธีแก้ไขและปรับมุมมอง ฝึกยิ้มและพยักหน้า แม้ในใจจะรู้ว่าสิ่งที่ได้ยินคือคำลวง เก็บข้อมูลไว้ประเมินคนเงียบๆ เพื่อเลือกว่าควรคบต่อหรือถอยห่าง จำไว้นะครับ คนฉลาดมักไม่คุยเรื่องความฉลาดของตนเอง และเหยี่ยวที่ล่าเหยื่อเก่งที่สุด คือเหยี่ยวที่บินเงียบที่สุด ไม่ใช่ตัวที่ร้องเสียงดังครับ
ข้อที่ สิบสอง ความผิดพลาดและความล้มเหลวในอดีตของคุณ ประเด็นหลัก คนเราทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาด เคยตัดสินใจโง่เขลา หรือเคยล้มเหลวไม่เป็นท่ามาแล้วเท่านั้นครับ นั่นคือส่วนหนึ่งของการเติบโต แต่สิ่งที่คุณไม่ควรทำคือการเที่ยวแนะนำตัวเองกับคนรู้จักใหม่ๆ หรือเพื่อนร่วมงานด้วยวีรกรรมความล้มเหลวของคุณ การทำบอกว่าเมื่อก่อนฉันเคยเหลวไหลนะ หรือฉันเคยทำธุรกิจเจ๊งมาสามรอบ แม้เจตนาคุณอาจจะเพื่อแสดงความถ่อมตัวหรือเป็นวิทยาทาน แต่ในทางจิตวิทยามันคือการติดป้ายราคาถูกให้กับตัวเองครับ คนฟังจะจดจำภาพลักษณ์คนขี้แพ้หรือคนไม่น่าไว้ใจไปโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่ปัจจุบันคุณเก่งขึ้นและดีขึ้นมากแล้ว ผมอยากให้คุณเปรียบอดีตที่ผิดพลาดเหมือนกับตะกอนที่ก้นโอ่งน้ำครับ ชีวิตของคุณตอนนี้คือน้ำใสสะอาดที่อยู่ด้านบน พร้อมให้คนอื่นดื่มกินอย่างชื่นใจ แต่การที่คุณคอยขุดคุยเรื่องความผิดพลาดในอดีตมาเล่าซ้ำๆ มันเหมือนกับคุณเอาไม้ไปกวนน้ำในโอ่งครับ กวนให้ตะกอนดินโคลนที่มันนอนก้นสงบนิ่งไปแล้ว ให้มันฟุ้งกระจายขึ้นมาอีกครั้ง ผลคืออะไรครับ น้ำทั้งโอ่งขุ่นคลัก ไม่มีใครอยากกิน ไม่มีใครอยากใช้ ทั้งที่ถ้าคุณปล่อยมันไว้นิ่งๆ น้ำในโอ่งของคุณก็ใสสะอาดและมีคุณค่ามากแท้ๆ วิธีแก้ไขและปรับมุมมอง ปล่อยให้ตะกอนมันนอนก้นไปเถอะครับ ไม่ต้องพยายามอธิบายความด่างพร้อยของตัวเองให้ใครฟังเพื่อขอความเห็นใจ เชิดหน้าขึ้นแล้วนำเสนอเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณในวันนี้ ให้คนจดจำคุณในแบบที่คุณเป็นตอนนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยเป็น จำไว้นะครับ เราแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะไม่พูดถึงมัน เพื่อทำปัจจุบันให้งดงามได้
ข้อที่ สิบสาม ความเหนื่อยยากและคำบ่นพร่ำเพรื่อ ประเด็นหลัก เราทุกคนต่างมีความทุกข์ มีความเหนื่อย และมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจในแต่ละวันครับ ไม่ว่าจะเป็นรถติด เจ้านายดุ ลูกดื้อ หรือปวดหลัง การระบายให้คนอื่นฟังบ้างเป็นเรื่องปกติครับ แต่การบ่นทุกเรื่อง ทุกเวลาจนเป็นนิสัย จะทำให้คุณกลายเป็นแวมไพร์ดูดพลังงานโดยไม่รู้ตัว ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่ปล่อยพลังงานลบตลอดเวลาครับ เพราะเมื่อเขาฟังคุณบ่น เขาจะรู้สึกเหนื่อยตามไปด้วย เครียดตามไปด้วย จนสุดท้ายเขาจะเลือกที่จะเงียบ และค่อยๆเฟดตัวออกจากชีวิตคุณเพื่อรักษาพลังงานของเขาเอง ผมอยากให้คุณเปรียบความเครียดและคำบ่นของคุณเหมือนกับควันพิษจากท่อไอเสียรถยนต์ครับ การที่คุณขับรถแน่นอนว่ามันต้องเกิดควันพิษออกมา เป็นเรื่องธรรมชาติของเครื่องยนต์ แต่คนขับรถที่ดีเขาจะปล่อยให้ควันมันระบายออกไปทางด้านหลัง ให้ลมพัดจางหายไป แต่คนที่ชอบบ่นพร่ำเพรื่อ คือคนที่ต่อท่อไอเสียเข้ามาในห้องโดยสารครับ คุณบังคับให้คนที่นั่งรถมากับคุณ ต้องสูดดมควันพิษที่คุณปล่อยออกมาตลอดทาง ผลคืออะไรครับ ผู้โดยสารจะเวียนหัว จะคลื่นไส้ และเขาก็จะขอลงจากรถคุณกลางทาง เพราะเขาทนดมกลิ่นเหม็นไหม้นี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว วิธีแก้ไขและปรับมุมมอง เปลี่ยนที่ระบายครับ แทนที่จะบ่นลงโซเชียลหรือบ่นใส่คนรอบข้าง ลองเปลี่ยนเป็นการเขียนระบายลงสมุดบันทึก หรือออกกำลังกายเพื่อขับความเครียดออกมาเป็นเหงื่อแทน และเมื่ออยู่กับผู้อื่นให้ฝึกพูดถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนั้น แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เพราะรอยยิ้มและพลังงานบวกคือแม่เหล็กที่ดึงดูดกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดครับ
ข้อที่ สิบสี่ ความคิดเห็นตัดสินการใช้ชีวิตของผู้อื่น ประเด็นหลัก เมื่อเรามีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น เรามักจะเผลอมองชีวิตคนอื่นด้วยสายตาของครูฝ่ายปกครองครับ เราเห็นเพื่อนเลี้ยงลูกแบบตามใจ เราเห็นน้องที่ทำงานใช้เงินเกินตัว หรือเห็นญาติเลือกคู่ครองที่ดูไม่เหมาะสม
ความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นในหัวได้ครับ ไม่ผิด แต่ห้ามพูดออกไปเด็ดขาด ถ้าเขาไม่ได้ขอคำปรึกษา เพราะการที่คุณไปวิพากษ์วิจารณ์วิถีชีวิตของใคร ไม่ได้ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ แต่มันทำให้เขาสร้างกำแพงใส่คุณ เขามองว่าคุณกำลังยุ่งเรื่องชาวบ้าน และล้ำเส้นความเป็นส่วนตัว ซึ่งจะทำลายความสัมพันธ์ที่สั่งสมมานานให้พังทลายลงในพริบตา ผมอยากให้คุณเปรียบเทียบชีวิตของคนอื่นเหมือนกับภาพวาดศิลปะในแกลเลอรี่ครับ เพื่อนของคุณ ญาติของคุณ เขากำลังวาดภาพชีวิตของเขาอยู่ บางคนอาจจะวาดเส้นบิดเบี้ยว บางคนอาจจะใช้สีที่ดูแสบตาขัดใจคุณเหลือเกิน แต่คุณคือผู้ชมครับ ไม่ใช่อาจารย์สอนศิลปะ ถ้าคุณเดินเข้าไปแล้วชี้บอกเขาว่า ตรงนี้วาดผิดนะ สีนี้ไม่สวยเลย ไปแก้สิ ศิลปินคนนั้นจะรู้สึกอย่างไรครับ เขาจะหมดกำลังใจ และเขาจะเกลียดหน้าคุณ หน้าที่ของผู้ชมที่ดีคือการยืนดูด้วยความเคารพ ถ้าภาพไหนสวยก็ชื่นชม ถ้าภาพไหนไม่ถูกจริตก็แค่เดินผ่านไปเงียบๆ อย่าพยายามไปแย่งพู่กันจากมือเขามาวาดเอง เพราะนั่นมันคือเฟรมผ้าใบของเขาไม่ใช่ของคุณ วิธีแก้ไขและปรับมุมมอง ฝึกท่องคำว่าเคารพความแตกต่างให้ขึ้นใจครับ เตือนตัวเองเสมอว่ารองเท้าของแต่ละคนไซส์ไม่เท่ากัน สิ่งที่เหมาะกับคุณอาจจะไม่ได้เหมาะกับเขา เก็บคำวิจารณ์ไว้ในใจแล้วเปลี่ยนเป็นความห่วงใยที่เงียบงันแทน ถ้าวันหนึ่งเขาล้มแล้วเดินมาขอคำแนะนำจากคุณด้วยตัวเอง วันนั้นแหละครับ คือวันที่คุณจะหยิบยื่นปัญญาให้เขาได้อย่างมีค่าที่สุด โดยไม่ต้องยัดเยียด ข้อที่ สิบห้า แผนการใหญ่ในก้าวต่อไปของคุณ ประเด็นหลัก คุณผู้ฟังครับ เคยได้ยินประโยคที่ว่าจงทำงานหนักในความเงียบ แล้วปล่อยให้ความสำเร็จเป็นตัวส่งเสียงดังไหมครับ นี่คือเรื่องจริงที่สุดในทางจิตวิทยา เมื่อคุณกำลังวางแผนจะทำโปรเจกต์ใหญ่ จะเปลี่ยนงาน จะย้ายประเทศ หรือจะพลิกชีวิตตัวเอง การป่าวประกาศบอกคนอื่นล่วงหน้าว่า ฉันจะทำสิ่งนั้น ฉันจะทำสิ่งนี้ มักจะส่งผลเสียสองอย่างครับ สมองจะหลอกตัวเอง พอพูดจบสมองจะได้รับรางวัลทางความรู้สึกเหมือนทำสำเร็จไปแล้ว ทำให้ไฟในการลงมือทำจริง ๆ มอดลง ศัตรูที่มองไม่เห็น คุณไม่มีทางรู้เลยว่าใครบ้างที่ไม่อยากเห็นคุณได้ดี การบอกแผนการล่วงหน้าคือการเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาขัดขวาง หรือพูดจาบั่นทอนกำลังใจคุณ ตั้งแต่คุณยังไม่ได้เริ่มออกวิ่ง ผมอยากให้คุณเปรียบความฝันและแผนการของคุณเหมือนกับการล้างรูปฟิล์มในห้องมืดครับ สมัยก่อนที่เรายังใช้กล้องฟิล์ม การจะเปลี่ยนฟิล์มเปล่าๆให้กลายเป็นภาพที่คมชัดสวยงามจำเป็นต้องทำในความมืดสนิทเท่านั้นครับ ถ้าคุณใจร้อนรีบเปิดประตูห้องมืดเอารูปออกมาโชว์ให้คนอื่นดู ในขณะที่น้ำยายังทำงานไม่เสร็จ แสงสว่างจากภายนอกจะทำลายรูปภาพนั้นทันที ภาพจะเสีย ฟิล์มจะไหม้ และคุณจะไม่ได้อะไรเลย แผนการชีวิตของคุณก็เช่นกันครับ มันต้องการความมืดของความเงียบในการบ่มเพาะ ในการก่อร่างสร้างตัว จงอดทนอยู่ในห้องมืดนั้นเงียบๆคนเดียว รอจนกว่าภาพความสำเร็จจะปรากฏชัดเจนจนสมบูรณ์ แล้วค่อยเดินถือภาพนั้นออกมาโชว์ให้โลกดู ถึงตอนนั้นใครก็ทำลายภาพของคุณไม่ได้แล้วครับ วิธีแก้ไขและปรับมุมมอง ฝึกเป็นนินจาในโลกความเป็นจริงครับ เคลื่อนไหวให้เงียบที่สุด ลงมือทำให้หนักที่สุด เมื่อใครถามว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่ ให้ตอบเรื่องทั่วไป เรื่องดินฟ้าอากาศ แต่ในใจของคุณให้รู้ว่าคุณกำลังซุ่มสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ จำไว้นะครับ ฟ้าแลบเกิดขึ้นก่อนฟ้าร้องเสมอ ให้การกระทำของคุณฟาดลงไปเปรี้ยงปร้างให้คนตะลึงก่อน แล้วค่อยให้เสียงชื่อเสียงของคุณดังกึกก้องตามมาทีหลังครับ
เพื่อนร่วมเดินทางทุกท่านครับ เราได้เดินทางร่วมกันมาผ่านกุญแจหลายดอก ผ่านความลับหลายข้อที่เราสัญญาว่าจะเก็บรักษามันไว้อย่างดีที่สุด
สุดท้ายนี้ผมอยากฝากความจริงข้อหนึ่งให้คุณได้คิดก่อนจากกัน หลายคนเชื่อว่าความสุขคือการเพิ่มเติม ต้องเพิ่มเงิน ต้องเพิ่มเพื่อน ต้องเพิ่มชื่อเสียง ต้องเพิ่มสิ่งของเข้าไปในชีวิต ถึงจะมีความสุข แต่ความจริงแล้วชีวิตที่งดงามที่สุด คือชีวิตที่รู้จักการตัดทอนครับ ลองนึกถึงรูปปั้นแกะสลักที่สวยงามระดับโลกดูนะครับ ตอนแรกมันเป็นแค่ก้อนหินก้อนใหญ่ที่หนักอึ้งและไร้รูปทรง ศิลปินไม่ได้เอาหินก้อนอื่นมาแปะเพิ่มเข้าไปนะครับ แต่เขาค่อยๆ สกัดส่วนเกินออก เขาสกัดเอาหินส่วนที่ไม่ใช่ออกไป ทิ้งเศษหินแห่งความกังวล ทิ้งเศษหินแห่งการอวดตัว ทิ้งเศษหินแห่งอดีตที่เจ็บปวด จนสุดท้ายสิ่งที่เหลืออยู่คือรูปปั้นที่งดงามที่สุด ซึ่งซ่อนอยู่ข้างในนั้นมาตลอด ชีวิตของคุณก็เช่นกันครับ ตัวตนที่งดงาม สงบและมีความสุข ซ่อนอยู่ในตัวคุณมาตั้งแต่วันแรกที่คุณเกิด เพียงแต่ที่ผ่านมามันถูกพอกพูนไปด้วยความคาดหวังของสังคม คำพูดของคนอื่น และภาระที่คุณเผลอแบกไว้ วันนี้เราได้เริ่มลงมือสกัดส่วนเกินเหล่านั้นออกไปแล้วครับ สัมภาระ สิบสาม ชิ้นที่เราคุยกันมา เมื่อคุณวางมันลง หรือเก็บมันเข้าที่เข้าทางอย่างเงียบเชียบ คุณจะพบว่าบ่าของคุณเบาขึ้น ลมหายใจของคุณลึกขึ้น และก้าวเดินของคุณจะมั่นคงกว่าเดิม พรุ่งนี้เช้าเมื่อคุณตื่นขึ้นมา ขอให้เป็นเช้าที่คุณไม่ต้องแบกโลกทั้งใบไว้อีกต่อไป แต่เป็นเช้าที่คุณจะได้เป็นตัวคุณจริง ๆ ตัวคุณที่เบาสบาย อิสระ และมีความสุขในแบบที่ไม่มีใครมาพรากไปได้ เพราะความลับของความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณบอกอะไรให้โลกรู้ แต่อยู่ที่ว่าคุณรักษาความสงบในใจตนเองได้ดีแค่ไหน ขอให้คุณมีความสุขกับการเดินทางในครึ่งหลังของชีวิตครับ สวัสดีครับ